มึงอยู่ไหน ไอ้เจ๊ใจย่อง
ก็ไม่ได้ไปไหนนี่ อยู่ในโรงเรียนนี่แหละ
มึงกำลังหลบหน้าใครอยู่วะ
อะไรวะ โคตรมั่ว
กูเห็นผู้หญิงเขาตามหามึงถึงในโรงเรียนเลย
เออ แล้วไง
มึงหลบหน้าเขา แต่มึงก็น่าจะรับสายเขานะ เขาโทรหามึงที่เบอร์กูเนี่ย โทรศัพท์กูแม่ง สั่นทั้งวันกูจะบ้า
ก็จะไม่บ้ากว่ามึงอีกเหรอวะ
อ้าว มึงก็รับสิวะ
ไม่อะรำคาญ
นี่มึงทำอีกแล้วใช่ไหม มึงนี่มันเหี้ยจริงๆ
อ้าว
ถ้าไม่ชอบเขา มึงก็อย่าไปให้ความหวังเขาสิวะ เป็นงี้ทุกทีอะ
แต่กูเริ่มไม่หนุกแล้วว่ะ
ทำไมวะ หรือมึงไปตกหลุมรักเขาแล้วจริงๆ
นิว
อะไรเหรอ
จะไปไหนอ่ะ
ไปห้องสมุด
อ๋องั้นเราไปด้วยดิเราจะอ่านหนังสือพอดีเลย
ไหนล่ะหนังสือ ไม่เห็นมีเลย
เอ่อก็ ยืมนิวก่อนเนี่ย
จะมาไม้ไหนอีกเนี่ย
เฮ้ยอะไรเราจะอ่านหนังสือจริง
อืม งั้นเจ็ดไปเถอะ เราไม่ไปละ
ๆอ้าวทำไมอ่ะเฮ้ยนิว เดี๋ยวก่อนสิ
อะไรเจ็ด